มาพูดคุยเกี่ยวกับศัตรูหมายเลขหนึ่งของทางด้านผมแดงแชงคูดแล้วก็ลูฟี่กันดีกว่า สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง One Piece ทั้งหลายก็แน่นอนแหละครับว่าปัจจุบันนี้นะครับการ์ตูนเรื่อง One Piece ของเรานะครับทางด้านลูฟี่นะครับก็กำลังต่อกรคนระดับ4จักรพรรดิถึง2คนด้วยกันนะครับก็คือทางด้านของไคโดแล้วก็บิ๊กมัมซึ่งก็อย่างที่เราเห็นได้เลยแหละครับว่าถึงแม้ว่าไคโดกับบิ๊กมัมนั้นจะเป็นศัตรูนะครับที่แสนฉกาจของทางด้านลูฟี่เลยแต่ว่าทางด้านลูฟี่ของเรานะครับก็มองข้ามทางด้านของไคโดแล้วก็บิ๊กมัมเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ได้หมายถึงว่ามองข้ามไว้พวกนี้กระจอกนะแต่หมายถึงว่านะครับเขาไม่ได้มองว่าไคโดกับบิ๊กมัมนั้นคือจุดสูงสุดที่เขานั้นอยากจะปะทะด้วยซึ่งทางด้านลูฟี่ของเรานะครับก็มองข้าม step ไปแล้วแหละครับในการที่เขานั้นจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้นะครับเขาจะต้องเหนือไปกว่าคนระดับ4จักรพรรดิซึ่งในตอนนี้นะครับลูฟี่ของเราก็ทำการโซยๆนะครับกับทางด้านของไคโดกับบิ๊กมัมนะครับสมันมือเลยล่ะในตอนนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยทางด้านลูฟี่ของเรานะครับเขาก็มีศัตรูตัวฉกาจหนึ่งตนที่เขานั้นนะครับต้องการจะแก้แค้นแบบสุดๆเลยนะครับแล้วก็เป็นศัตรูตัวเดียวกับทางด้านของผมแดงแชงคูดด้วยโอเคครับผมเชื่อว่าหลายท่านนั้นนะครับก็คงจะพอเดากันได้แล้วโอเคครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมนะกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมนะครับคลิปนี้กันคุณเคยเห็นคลิปวิดีโอสั้นๆเท่ๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นใน IG หรือ TikTok บ้างหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูนะครับมันจะคลิปประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างครับเท่ไหมเอฟเฟกต์ก็สวยด้วยนะครับจริงๆแล้วมันทำไม่ยากเลยนะครับใครที่ตัดต่อไม่เป็นก็สามารถทำได้เลยนะครับโดยใช้การแอปพลิเคชันอย่างแอป Vibe นะครับคือเพียงแค่10 วินาทีเท่านั้นคุณก็สามารถใช้เอฟเฟกต์สวยๆพร้อมกับเพลงนะครับมาให้คุณครบเลยเริ่มต้นนะครับแล้วก็วิดีโอที่เราดูไปเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็กดที่ทำวิดีโอและทีนี้นะฮะเราก็เลือกรูปเลยนะครับที่เราอยากจะทำนะครับแล้วเราก็กดไปและมันก็จะทำการประมวลผลแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับคุณก็จะได้เอฟเฟกต์สวยๆนะครับเหมือนที่ผมโชว์ให้คุณได้ดูเลยหรือชอบแบบว่าให้มันมีหลายๆรูปนะครับก็จะทำอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับแบบนี้เลยและวิธีทำนะครับก็เหมือนเดิมก็คือการเลือกรูปนะครับก็เลือกไปเลยครับจิ้มกี่รูปก็เลือกไปเนาะเอาให้มันหลายๆรูปหน่อยนะครับจะได้แบบว่ามีสไลด์ที่มันเยอะแยะเดี๋ยวมาดูกันนะครับพอเรากดยืนยันปั๊บมันจะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมครับง่ายๆเลยนะครับแล้วอยากจะแชร์ลงในไหนก็สามารถแชร์ได้เลยนะครับอย่างเช่นตอนเนี้ยผมแชร์ลงใน IG นะครับมันก็จะสามารถแชร์ทุกคนได้ดูได้ทันทีโดยแอปใหม่นี้นะครับอย่างแอป Vibe นะครับก็สามารถโหลดได้เลยใน Play Store นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description นี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์แรกเลยทำเอฟเฟกต์สวยๆนะครับไว้อวดเพื่อนได้อย่างโคตรจะแจ่มเลยล่ะโอเคครับเรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อดีกว่านะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าศัตรูหมายเลขหนึ่งของแชงค์กับลูฟี่นั้นนะครับที่พวกเขานั้นจะต้องต่อกรให้ได้ก็อย่างที่ผมพูดเอ่ยมาตั้งนานก็คือทางด้านของหนวดดำนั่นเองซึ่งหลายคนก็คงสงสัยว่าเฮ้ยเราจะไปตีว่าทางด้านหนวดดำนั้นเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของแชงค์กับลูฟี่ได้อย่างไร ต้องอย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้เลยนะครับลูฟี่ของเรานั้นก็มีความแค้นซะเหลือเกินนะครับกับทางด้านหนวดดำนะครับเพราะว่าหนวดดำนั้นก็เป็นหนึ่งคนเลยนะครับที่เป็นส่วนสำคัญมากๆเลยที่ทำให้เอสมานาคีนะครับที่เป็นพี่ชายร่วมสาบานของเขานั้นจะต้องถูกจับไปนะครับในมารีนฟอร์ดเพราะว่าทางด้านหนวดดำนั้นนะครับนำตัวของเอสนะครับไปแลกกับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดเพื่อที่ว่าตนเองนั้นนะครับต้องการจะเอาตัวเองนะครับเข้าไปในคุกอิมเพลดาวนะครับเพื่อต้องการจะนำนักโทษที่สุดโหดกระโดดยิงในเรื่องนะครับมาเป็นพรรคพวกของตนเองนะครับก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะเอาชีวิตคนคนหนึ่งนะครับไปแลกกับผลประโยชน์ของตนเองนะครับจึงทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับที่ลูฟี่ของเราจะแค้นเคืองนะครับทางด้านของหนวดดำแบบสุดๆอีกทั้งหนวดดำนั้นก็ถือได้ว่าเป็นก้างชิ้นโตของทางด้านลูฟี่เลยในตอนนี้ในการที่เขานั้นจะขึ้นไปเป็นราชาโจรสลัดเพราะหากจบภาควาโนนี้ไปเรื่องราวของลูฟี่ไคโดแล้วก็บิ๊กมัมนั้นก็คงจะถึงบทสรุปแล้วคือไม่ใครก็ใครนะครับก็คงจะเป็นฝ่ายที่แตกพ่ายกันไปนะครับแต่แน่นอนแหละว่า skill พระเอกของลูฟี่นั้นพี่แกก็คงจะไม่พ่ายแพ้นะครับทางด้านของไคโดกับบิ๊กมัมก็อาจจะต้องสูญเสียชีวิตไปหรือจะพ่ายแพ้ไปอย่างยับแม่ยับเลยอำนาจใหม่ๆนะครับมันก็จะขึ้นมาจึงทำให้นะครับศัตรูหมายเลขหนึ่งของลูฟี่คนถัดไปมันก็จะต้องเป็นทางด้านนะครับของหนวดดำแน่นอนเพราะการที่เขานั้นจะขึ้นไปเป็นราชาโจรสลัดให้ได้จะต้องไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะครับซึ่งไอ้เจ้าหนวดดำนั้นมันก็มีข้อมูลต่างๆมากมายด้วยเช่นกันซึ่งเชื่อได้เลยแหละครับว่าหนวดดำก็เป็นคนหนึ่งนั้นนะครับที่น่าจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้แน่ๆแต่ว่าประเด็นหลักๆเลยก็คือเราต้องมาดูแหละครับว่าทางด้านกลุ่มโจรสลัดของหนวดดำในตอนนี้แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมากแค่ไหนคือก่อนหน้านี้นะครับช่วงก่อน time skip นะครับกลุ่มหนวดดำนั้นมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากมายอะไรอาจจะได้นะครับนักโทษในอิมเพลดาวมานะครับในการมาเสริมกำลังนะครับแต่ก็แน่นอนแหละว่าหากไปเทียบกับจักรพรรดิคนอื่นแล้วนะครับก็มีกำลังรบนะครับหรือว่ามีระบบอะไรที่มันดีกว่าแต่เนื่องจากว่า2ปีผ่านไปนะครับกลุ่มหนวดดำในตอนนี้แข็งแกร่งสุดๆในอาณาเขตของหนวดขาวต่างๆนะครับที่หนวดดำทำการริบมานะครับจึงทำให้ตอนนี้กองกำลังของหนวดดำมันแข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็พร้อมจะก้าวขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งของเหล่า4จักรพรรดิแล้วเนื่องจากว่านะครับในภาควาโนนี้ทางด้านไคโดกับบิ๊กมัมนะครับก็น่าจะสูญเสียกำลังอย่างน่าดูเลยล่ะโอเคครับมาพูดถึงศัตรูหมายเลขหนึ่งของแชงค์ด้วยเช่นกันนะครับก็หนวดดำอีกเหมือนเดิมนะครับซึ่งความแค้นของแชงค์กับหนวดดำนั้นมันก็มีเปรยๆมานะครับว่าทั้งสองคนนั้นเคยปะทะกันมาก่อนแล้วก็บาดแผลรอยแมวข่วนของด้านแชงคูดนั้นนะครับก็เป็นบาดแผลนะครับที่ทางด้านของหนวดดำได้สร้างเอาไว้นะครับให้กับแชงคูดและความแค้นเคืองและความพิเศษส่วนตัวนะครับในตัวของแชงนะครับที่มีต่อหนวดดำเนี่ยมันก็น่าจะมากพอควรเลยแหละครับไม่งั้นนะครับทางด้านแชงคูดนะครับก็คงจะไม่ไปเตือนทางด้านหนวดขาวเลยแหละครับว่าให้ระวังนะครับในตัวของหนวดดำเอาไว้ทั้งที่ปกติแล้วนะครับทางด้านแชงคูดนั้นนะครับก็จะเป็นคนที่แบบรักอิสระในท้องทะเลนะครับแล้วก็ไม่ค่อยจะไปยุ่งหรือสุงสิงกับใครสักเท่าไหร่แต่การที่เขานะครับมาเตือนถึงภัยอันตรายนะครับหรือความอันตรายของหนวดดำเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเครื่องบ่งบอกได้เลยแหละครับว่าหนวดดำนั้นอันตรายแค่ไหนและก็เป็นศัตรูคนหนึ่งนะครับที่ทางด้านแชงนะครับก็ดูจะแค้นมากเลยล่ะซึ่งทางด้านปัจจุบันนี้นะครับทางด้านแชงคูนะครับก็เพิ่งเคลื่อนไหวไปนะครับโดยการมาเตือนท่านผู้เฒ่าโกโรเซ แต่แน่นอนแหละว่าเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าคำเตือนนั้นคืออะไรแต่หลังจากจบงานประชุมนะครับที่ริเวอรี่นะครับทางด้านหนวดดำนะครับก็ทำการเคลื่อนไหวตนเองนะครับโดยแน่นอนแหละว่าหนวดดำนะครับต้องการเคลื่อนไหวตนเองนะครับในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับทหารเรือซึ่งอันนี้นะครับก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ทางด้านแชงคูดอาจจะไปเตือนนะครับเรื่องราวของหนวดดำก็เป็นไปได้จึงทำให้นะครับศัตรูหมายเลขหนึ่งของแชงคูดในตอนนี้นะครับหลายคนจะคิดว่าเป็นไคโดหรือเปล่าเป็นบิ๊กมัมหรือเปล่าจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะใช่นะหรือจะเป็นฝั่งทหารเรือหรือเปล่านะครับยังแทบไม่ใช่เลยด้วยซ้ำก็คงจะเป็นหนวดดำนี่แหละครับชายที่พยายามนะครับจะก้าวขึ้นมาเป็นราชาโจรสลัดให้ได้นะครับโดยการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลถึงแม้ทางด้านหนวดขาวนะครับจะพยายามพูดแหละครับว่าทางด้านของหนวดดำนั้นน่ะไม่ใช่ชายนะครับคนที่โรเจอร์หมายถึงก็คือไม่ใช่ชายนะครับจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชไปได้ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทางด้านแชงคูนั้นอาจจะรู้เรื่องราวต่างๆนะครับจากทางด้านของโรเจอร์เพราะหลังจากที่โรเจอร์นั้นนะครับกลับมาจากลาฟเทลก็ได้ทำการพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างกับแชงคูนะครับแชงคูก็ร้องไห้ออกมาและหลังจากนั้นนะครับแชงคูก็ทำการฝากอนาคตต่างๆไว้กับลูฟี่ซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าแชงคูนั้นอาจจะรู้เรื่องราวของหนวดดำนะครับบางสิ่งบางอย่างที่หนวดดำทำการเก็บงำเอาไว้ซึ่งทางด้านแชงนั้นนะครับเขาก็คงต้องพยายามขัดขวางทางด้านหนวดดำไม่มากที่สุดเท่าที่จะมากได้กับการที่หนวดดำนั้นก็เป็นอีกหนึ่งศัตรูนะครับหมายเลขหนึ่งของเขาในเรื่องวันพีซเป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาพูดถึงศัตรูหมายเลขหนึ่งของแชงค์กับลูฟี่นะครับที่ทางด้านหนวดดำนั่นเองวีรกรรมต่างๆของพี่แกนั้นที่สร้างความแค้นนะครับให้เหล่าจักรพรรดินะครับจักรพรรดิแชงคูจักรพรรดิลูฟี่นี่แหละในการที่จะต้องจัดการได้แต่เราก็ต้องอย่าลืมเลยครับว่าทางด้านของหนวดดำนั้นก็เป็นตัวละครหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเลยเป็นเพราะว่าหนวดดำนั้นนะครับก็จะเป็นคนที่จะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลแล้วก็น่าจะเป็น last boss นะครับของเรื่องนี้ด้วยนะครับเราก็ต้องมารอดูเลยครับว่าหนวดดำนั้นจะมีความโหดความน่ากลัวนะครับกว่าเดิมหรือเปล่านะครับจากการที่เขาในตอนนี้สามารถใช้พลังผลปีศาจได้2ผลนะครับหากใช้ได้เพิ่มไปอีกเป็น3ผลแล้วเราก็คงจะเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับที่ทรงพลังสุดๆไปเลยละสำหรับหนวดดำและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมนะครับสามารถรับชมได้2ช่องทางเลยนะครับหากคุณนะครับชอบในคลิปนี้อย่าลืมละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะอยากจะรับชมคลิปอะไรนะครับเหมือนคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยจะพยายามทำให้ทุกท่านนะครับจริงๆมันมีหลายอย่างนะครับที่คนคอมเมนต์มาตอนนี้กำลังทยอยทำให้นะใจเย็นๆก่อนนะครับผมจดไว้หมดแล้วแหละว่าอันไหนนะครับทุกท่านอยากจะรับชมเพราะว่าช่องนี้นะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าจะทำนะครับให้คนที่มาดูใหม่ๆนะครับเข้าใจให้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็จะตอบสนองคนที่รับชมเก่าๆด้วยในการนะฮะมารับชมการพูดคุยกันการถกเถียงกันนะครับในคลิปต่างๆของช่องเราเลยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ